ค่ะวันนี้เรามาอยู่ที่หมู่บ้านสราญสิริถนนเลียบคลองสองใกล้กับตลาดไทยใกล้กับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิต อ่าเป็นบ้านเดี่ยวนะในโครงการหมู่บ้านสราญสิริ เป็นบ้านเช่าขนาดเนื้อที่อยู่ที่หนึ่งร้อยสามสิบตารางวาข้างบนมีสามห้องนอนสามห้องน้ำห้องนอนใหญ่เลยทีเดียวแล้วก็ข้างล่างก็มีห้องโถงห้องรับแขกหรือมีห้องนอนผู้สูงวัยข้างล่างมีห้องนอนผู้สูงวัยด้วยกันหนึ่งห้องนะแล้วก็มีครัว มีห้องน้ำแล้วก็มีห้องอ่า living room ห้องโถงใหญ่เลยเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันว่าบ้านจะสวยแค่ไหนนะบรรยากาศก็ร่มรื่นเลยทีเดียวหมู่บ้านสราญสิรินะเดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยนะคะว่าในบ้านจะเป็นยังไงบ้าง อันนี้ก็คือหน้าบ้านนะคะหน้าบ้านก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ ประตูกั้นนะคะบริเวณนะ เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดูข้างในบริเวณนะคะ รอบๆบ้าน จะเป็นแบบนี้นะ มีพื้นที่ไว้ปลูกต้นไม้เหลือๆนี่ก็ลานหน้าบ้านก็นั่งเล่นจอดรถได้นะ นะคะ ทางเข้าบ้าน เดี๋ยวเราไปดูข้างในบ้านกัน ลักษณะข้างในบ้านก็จะเป็นแบบนี้เลยนะ บริเวณ อันนี้ชั้นล่างนะคะ พื้นก็จะเป็นหินขัดหินอ่อนลายแบบนี้ โต๊ะ รับประทานอาหาร ก็โซน รับแขก ก็จะเป็นห้องครัว เคาน์เตอร์ซิงค์ เดี๋ยวเราขึ้นไปดูข้างบนบ้านกัน ห้องใต้เก็บของใต้บันไดอ่ะเดี๋ยวเราก่อนขึ้นข้างบนเราดู ห้องด้านล่าง เป็นห้องนอนผู้สูงวัย หรือว่าห้องทำงานอีกห้องหนึ่งนะคะ แล้วก็มีห้องน้ำนะ ห้องน้ำชั้นล่าง แยกเปียกแห้ง บานกระทุ้ง บานกระทุ้งสำหรับกันระบายอากาศ เราขึ้นไปดูข้างในบ้านกัน ลักษณะบันไดจะเป็นแบบนี้นะ พื้นข้างบนเป็นพื้นไม้ปาเก้ที่แข็งๆอะนะ ข้างบนก็จะมีสามห้องนอนนะ ลักษณะห้องนอน ห้องนอนเล็กก็จะเป็นแบบนี้ มีระเบียงด้านหน้า แอร์ เฟอร์นิเจอร์พร้อม ที่นอนพร้อมนะคะ มีห้องนอนที่สอง พื้น นี่ก็จะเป็นห้องน้ำ ห้องน้ำก็กว้างเลยทีเดียว แยกเปียกแห้ง ห้องนอนใหญ่นะคะ มีห้องน้ำในตัว พร้อมอ่างอาบน้ำ แยกเปียกแห้ง เตียงนอนตู้เสื้อผ้า พร้อม ระเบียงด้านหน้านะคะ บรรยากาศด้านนอก อากาศหน้าบ้าน เป็นลักษณะแบบนี้เลยนะ ข้างบน มีแอร์ทุกห้องเลย อยู่ที่ราคาค่าเช่า บ้านหลังนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะ รายละเอียดอยู่ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะ รายละเอียดแจ้งไว้ด้านล่าง ช่องทางการติดต่อ ด้านล่างเลย ค่ะกับบ้านเดี่ยวสองชั้นนะคะ หมู่บ้านสราญสิริถนนเลียบคลองสองตรงใกล้ๆกับอัยราตลาดอัยราใกล้ๆกับตลาดไทยนะ ราคา บ้านเช่าหลังนี้อยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน นะ รายละเอียดอยู่ที่ด้านล่างแล้ว ท่านใดที่ได้ชมคลิปนี้นะคะ สนใจก็ทักแชทเข้ามาในช่องทางการติดต่อสำหรับผู้ที่หาบ้านเช่าใกล้กับห้างฟิวเจอร์พาร์ครังสิตใกล้กับตลาดไทยใกล้กับตลาดอัยราใกล้ห้างสรรพสินค้าใกล้มหาวิทยาลัยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เรา ดูรายละเอียดกันเท่านี้เดี๋ยวเราจะมีคลิปต่อไปว่าเราจะไปรีวิวบ้านหลังไหนทรัพย์สินแปลงใดสวัสดีค่ะขอบคุณค่ะ